สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับอยู่กับผม EUEZXD J นะ map อะไรวะ map อลี่3นะครับก็แบบ Murder Mystery นะ ดูดิ ผมมีเซ็ตคู่แล้วครับ แม่จะโม้ครับ ซึ่งมันโคตรง่ายเอา เงินผม เยอะ
เออว่า
เยอะเลยครับท่านผู้ชม สุ่มดีครับ สคริปต์ มันสุ่มน่ะมันสุ่มน่ะล้านปีอ่ะล้านปีอ่ะละเล่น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 นะครับไม่ใช่ล้านปีหรอกครับ เพื่อนผมมาให้นะ ผมก็ผมให้ นะครับก็ เอาเชี่ย Survival skip เฮ้ย เชี่ย เชี่ยไม่ใส่เลยเอาได้แล้วเนี่ย ได้แล้วเนี่ยผมลืมผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว ต้นมาอะไรของตัวเอง ก็ยังหวังเวงนะใจใจหมด ก็จะยึดให้วัดจนให้ตาย กูยังควายให้ตายเหมือนคน ไม่มีใครเป็นฆาตกร โอ้โห เออา เอา ครับ ใครเป็นฆาตกรคุณใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ค่ะ
Murder Mystery 3โคตรง่ายครับ
ขำอะไรอ่ะ ขำอะไร
มีที่แอบไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ก็ดีหาปืนครับปืนมีไหมครับท่านผู้ชม เอา นึกว่าคนนั้นเป็น เนี่ย เอ้ยรู้ละนึกว่าเนี่ยเป็นนั่น นึกว่าเนี่ยเป็นไหนได้ ไอเนี่ยมันเป็น อันนี้ส่งยิงปืน ฮังโกล นัดเดียว เรียบร้อยตายเรียบร้อย ไปเรียบร้อยครับ น้องตายน้องตาย น้องตายน้อง นี่ครับก็ปืน เอาอะไรดีปืนอะไรดี ปืนจะเลือกเป็นอะไรดีอ่ะเลือกอะไรดีเนาะ ไฟไม่เอาไม่เอาอันนี้เลยดีแล้ว แล้วไฟ เพราะผมมีคู่ไงอันนี้มันคู่กับอันนี้ ใช่ไหม ใช่ โอ้ย 13% มันไม่อยากเป็น อยากเป็นมาด้วยเนี่ยถ้าคนเก็บ10 เหรียญนะครับ มันก็จะได้เงินเยอะมาก มีมหาศาลล้านโลกล้านปีล้านจักรวาลล้านลี้ ครับว้าว ไม่คนตาย เออ เออ เออไม่คนตายเออ อีนั่นเป็นอีนั่นเป็นอีนั่นเป็นเอ้า ปามาได้ด้วยใช่แล้ว เนี่ยนะครับนั่น อ๋อ ผมใช้เป็นอันนี้ ผมไม่ได้เอาอะไรหรอก เอาไอ้เหี้ยนี่แหละ ตีนกันตีน กันตีน ไอ้เนี่ยผมใช้เป็นอันนี้นะอันนี้มันปลามีด โอ้ย ไม่ปลามีดโอ้มี skill ปามีด ผมใช้แบบว่าไม่ได้เป็นนะอย่างเงี้ยประมาณนี้ ใส่ใส่ ใส่ใส่ใส่โอ้โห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 โอ้แม่งขายเสื้อที่อะไรเยอะแยะ ก็จะไม่รับฉันชัดนายอันนี้ว่าฝากซื้อไปเลย โอ้แล้วมันจะไปยังไงอ่ะไปสู้คนยังไง โอ้ไปยังไงไปสู้โอ้ไปสู้คนไม่ได้อะไปจะฆ่าคนไม่ได้ละ ดูดิมันฆ่าเขาแล้วเสียเลยอ่ะ ขี้โกง ไม่ใช่ขี้โกง เลยกับคนอื่นดีไหมอีก ดีดีใจดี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 ใจดี ใจดีใจดี ใจดีใจดีใจใจใจดีใจดีใจ ใจดีใจดีใจดีใจอุ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห นี่มันมีของเยอะคือจะ ผมจะเอาอันไหน นี่ผมอยากได้ มันแรงว่ะ ไม่เอาอ่ะ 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 ที่อันนี้ดิ ไม่เอาอ่ะ
จะใส่แค่ก็ได้ไปเออน่าจะได้
ไม่อยากเรื่องมาก ไม่อยากเรื่องมาก เต้นเต้นทัดเต้น
กูไปกูไม่ขายให้ไอ้เหี้ยแซวกูไม่ชอบเลย
แกกตายเขาแกกตายเขาแกก ตายแกกตายแกกตาย เขาแกกตายครับท่านผู้ชมเขาแกกตาย This is so epic legend โอเค ติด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 ผมเอาใช้ท่าแกง ไว้ผมใช้เซตคู่ได้ อะ จะสเปก สนาอับลกัด แพ้ตายตายแล้วเหรอ ตลกฆาตกรเราชนะมันอะ ไก่เข้าเลย คนไก่เข้าเลย คนไก่ยังเข้าคนไก่ก็ยังเข้ามา
หนีหมาไอ้สัส
โคตรงง ดาบอย่างเท่ครับไม่อยากจะโม้ ขอร้องขอร้องขอให้ได้เป็นขอให้ได้เป็นขอให้ได้เป็นเป็นขอให้ได้เป็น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  แกใช่ไหมนะ ผมใส่ skill อันนั้นมาไงว่าผมไม่ได้เป็น skill ไม่ได้เป็นมา skill ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น ไม่เป็น นี่ไง ชึบชึบ ชึบชึบ เอ้าไอ้เต็มเต็มหรอกกระโดดแล้ว โอ้ครับโปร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  จบคลิปแม่งเลยสัตว์